แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสค่ะ
ชูรักชูรสนะครับในค่ำคืนนี้เราจะมาแบ่งปันถึงสาระและความรู้นะครับเพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ตรวจเช็คเรื่องของสุขภาพและก็สุขเพศไปพร้อมๆกันครับ
ช่วงติวรักเต็มร้อยนี่พลาดไม่ได้เลยค่ะ เราเชิญสูตินรีแพทย์คนเก่งประจำรายการนะคะ มาคลี่คลายทุกๆปัญหาหนักใจกับคุณหมอวิวกันค่ะ
ก็คือมะเร็งเต้านม100 คนเนี่ยจะมีผู้ชาย1คน นั่นก็คือผู้ชายมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านม 1% ผู้ชายอย่างไร หน้าตาอย่างไรจะเป็นมะเร็งเต้านมก็คือต้องมีฮอร์โมนเพศหญิงสูง และมีฮอร์โมนเพศชายต่ำฉะนั้นผู้ชายที่จะเป็นแบบนี้1เป็นพันธุกรรม
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์
จริงครับเพราะบางครั้งเรามีความสุขครับบางครั้งเราทะเลาะกันก็มีทุกข์ครับ
ช่วงไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะ ไม่ค่อยสุขเลย
เวลาที่เขาหึงเรามากๆ
อ๋อ
ช่วงรักเลือกได้
สัปดาห์นี้เรามาเจอกับน้องๆที่โรงเรียนวัดอินทาราม สถาบันแห่งนี้เน้นอนุรักษ์วัฒนธรรม สืบสานความเป็นไทย ควบคู่ไปกับความล้ำสมัยทางด้านเทคโนโลยีการศึกษาครับ และน้องๆที่นี่เป็นสุภาพชน มีจิตเมตตา รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน แถมยังยึดมั่นคุณธรรมตามหลักพระพุทธศาสนาอีกด้วยนะครับ
แล้ววันนี้หัวข้อแรกของเราคืออะไรครับพี่น็อต
เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะ มาถามกันแบบน่ารักน่ารักกับคำถามแรกก่อนค่ะ อยากจะถามน้องๆว่าเห็นด้วยไหมกับคำพูดที่ว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์
พวกแก
ครับ
พวกแกเคยได้ยินคำพูดที่ว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์หรือเปล่า
โอ้โหยทำไมจะไม่เคยได้ยินล่ะคำพูดคำนี้มันเป็นคำพูดที่คลาสสิกมากเลยนะ
แล้วพวกแกเห็นด้วยไหมอะ
ไม่นะสำหรับฉันฉันไม่เห็นด้วยเลยนะฉันว่าความรักอ่ะมันก็ต้องมีแต่ความสุขสิมันจะมีความทุกข์ได้ยังไงแล้ว
แต่ฉันเห็นด้วยนะเพราะที่ใดมีรักที่นั่นก็ต้องมีทุกข์มันก็เป็นเรื่องธรรมดาขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเทน้ำหนักไปฝั่งไหนมากกว่ากันระหว่างความสุขหรือว่าความทุกข์
แต่สุดท้ายเนี่ยนะไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ก็ล้วนเกิดมาจากความรักด้วยกันทั้งนั้นแหละ
ว่าแต่แกเถอะอยู่ๆแกมาปงอะไรเนี่ยว่าแต่น้องๆล่ะครับ จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกันแน่
ทำไมแกมาแย่งฉันสรุปแบบนี้ล่ะฉันกำลังจะพูดกับน้องๆเลยอะ
เอาขอบ้างได้ไหม
หนุ่มมาดเข้มของเราเนาะ
ค่ะ
พี่ครับทุกวันนี้มีแฟนหรือยังเอ่ย
มีแล้วครับ
คบมานานยัง
ปี3 เดือนครับ
โอ้โห ตรงกับประเด็นของเราเลยที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์
จริงครับเพราะบางครั้งเรามีความสุขครับบางครั้งเราทะเลาะกันก็มีทุกข์ครับ
ช่วงไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะ ไม่ค่อยสุขเลย
เวลาที่เขาหึงเรามากๆ
อ๋อ
ช่วงที่มีความสุขกับทุกข์อันไหนมากกว่า
ประมาณแบบครึ่งๆกลาง
ๆด่าทุกเรื่องอะไรบ้าง
ๆขี้หึงเขา
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยครับ
น้องดาจ๊ะ
เห็นด้วยค่ะ
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์มอลลี่เห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วย
ทำไมอ่ะเขาว่ารักเป็นเรื่องที่สวยงามอ่ะทำไมต้องมีทุกข์ด้วยอ่ะ
ถ้า เรารักเขาเขารักเราอาจจะไม่มีทุกข์แต่ถ้าเรารักเขาฝ่ายเดียวแล้วเขาไม่ได้รักเราอันเนี้ยทุกข์
เวลาเรารักเขา และเขาไม่ได้รักเราตอบเนี่ยความรู้สึกทำไมมันถึงได้ทุกข์
ก็เรารักเขาเราทำทุกอย่างเพื่อเขามันก็มีความน้อยใจ
มันเป็นเพราะความหวังหรือเปล่าพอมีความหวังเราก็เลยมีความคาดหวังพอไม่ได้ตามที่เราหวัง
เราก็เลยผิดหวัง
เราก็เลยผิดหวังเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ค่ะ
เป็นไปได้เนาะ
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์จริงหรือไม่ คงต้องไปสอบถามความเห็นเพิ่มเติมจากวัยทีนรุ่นใหญ่กันเลยครับ
ไม่เห็นด้วยค่ะ การจะมีทุกข์หรือไม่มีทุกข์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคู่รักของแต่ละคู่ว่าไม่รักมากจนเกินไป ไม่หึงจนเกินไป รักให้พอดีอะค่ะ ก็จะเกิดความสุขอะค่ะ
ไม่เห็นด้วยค่ะ อาจจะเป็นความรักจากพ่อแม่ค่ะ มันก็มีความสุขเหมือนกันค่ะ ความรักมันเกิดได้ด้วยตัวเราเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีความรักแบบอื่น
เห็นด้วยครับ ถ้าเรามีรักมันก็จะแบบเหมือนเรามีห่วงอะพี่ การไม่เข้าใจกันมากกว่าครับ แล้วก็อาจจะมีหึงหวงบ้างอย่างเงี้ยครับ
เห็นด้วยค่ะ เราก็เหมือนเราเอาใจไปผูกกับเขาอ่ะเขาต้องเป็นแบบที่เราเป็น ถ้าเขาไม่เป็นแบบที่เราเป็นใช่ปะมันก็จะเกิดทุกข์มากขึ้นนะคะ ถ้าตัดได้ก็คือตัดไปเลย
ไม่เห็นด้วยครับ ความรักเนี่ยเริ่มต้นจากคนสองคนความรักเป็นสิ่งสวยงาม ซึ่งจะไม่มีทางเป็นไปได้ที่ความรักจะเป็นทุกข์ฮะรักอย่างไรไม่ให้มีความทุกข์ก็คือ เราเริ่มจากรักตัวเองก่อน ถ้าเรารักตัวเองแล้วเนี่ยเราก็คือสามารถแบ่งปันความรักที่เรามีเนี่ยให้กับคนอื่นได้
ไม่เห็นด้วยค่ะ คือเราต้องใช้ความรักเราใช้หัวใจ เราถึงจะรักกันได้นานค่ะ
เห็นด้วยค่ะ บางทีเราก็แบบไม่เข้าใจกัน ไม่ฟังเหตุผลของกันและกันก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดทุกข์ค่ะ
เห็นด้วยครับ ความไม่เข้าใจกันครับ
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์
น้องๆที่โรงเรียนวัดอินทาราม เห็นด้วยกับคำพูดที่ว่า ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์หรือไม่ น้องๆฟันธงว่า เห็นด้วย 79.67% ไม่เห็นด้วย 20.33% Love Tutor เห็นด้วยไหมครับ
ในวัยนี้เราจะคิดว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ คำถามที่มันมาเพราะอะไร ถามพวกเธอทุกคนน่ะ พวกเราจำเรื่องดีๆได้ง่ายกว่าหรือเรื่องร้ายๆได้ง่ายกว่า เรื่องร้ายๆใช่ไหมครับพวกเราจำได้แต่เรื่องร้ายๆมันถึงมีเพลงว่าเรื่องที่ควรจำดันลืมเรื่องที่ควรลืมดันจำใช่ไหมครับ เวลาที่เราอยู่ด้วยกันเวลาเรารักกันเนี่ยเรื่องดีๆเราจำได้น้อยมาก เราจำได้แต่เรื่องที่ไม่ดีของกันและกันนิดๆๆๆใช่ไหมครับแต่เรื่องใหญ่ๆจำไม่ได้ และการจำได้เรื่องไม่ดีเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันผูกอยู่ในใจจนในที่สุดมันเกิดความไม่พอใจแล้วลืมเรื่องใหญ่ๆไปหมด มันก็เลยไม่พอใจกันที่จะอธิบายคำตอบของน้องเขาฟังว่า ที่ใดมีรักที่นั่นมีสุขครับคุณผู้ชมทางบ้าน ความรักแค่นึกถึงพวกเราก็มีความสุขแล้วใช่ไหมลูกใช่ไหมครับแค่นึกก็มีความสุขแล้วใช่ไหมครับและถ้าเกิดมีคนรักซึ่งเราสามารถครองรักครองเรือนกันได้ยืนยาวนั้นเราจะมีความสุขมากขึ้นไหมครับลูก มากไหมครับ ถ้าเกิดเรามานั่งมองเนี่ยเรารักใครสักคนเราต้องเข้าใจเขาในแบบที่เขาเป็นไหม หรือเราอยากจะให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น เราต้องเข้าใจแบบที่เขาเป็นใช่ไหมครับเรามองลูกๆกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ที่บางครอบครัวไม่เข้าใจกันเนี่ยพ่อแม่ก็อยากให้ลูกทำอย่างลูกก็ทำอีกอย่างมีความทุกข์กันไหมครับทั้งคู่ มีไหมครับ แล้วพ่อแม่แบบนั้นเขารักลูกไหมครับ รักลูกๆรักพ่อแม่ไหมครับ แต่พ่อไม่เข้าใจกันใช่ไหมครับไม่เข้าใจกันไม่พูดคุยกันมันก็เกิดความทุกข์ทั้งที่จริงๆรักกันอยู่ แล้วถ้าเกิดเข้าใจกันและถ้าเกิดว่าน้องๆมีความไว้ใจซึ่งกันและกันเนี่ย น้องจะเกิดการหึงหวงไหม น้องจะเกิดการเข้าใจผิดไหมน้องจะคิดเอาเองไหม เพราะน้องไม่ไว้ใจกันน่ะ ถ้าน้องไม่ไว้ใจกันน้องก็จะเกิดความทุกข์ในความรักถ้าหนทางเราสามารถทำให้คนที่รักเข้าใจเราเราเข้าใจเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกันเข้าใจกันไว้ใจกันช่วยเหลือกัน นับถือซึ่งกันและกันและถ้าเราไม่สามารถให้อภัยซึ่งกันและกันในการทำผิดพลาดได้เราจะมีความทุกข์ไหมโลก ปัญหาใหญ่มากเลยพวกเธอให้อภัยคนอื่นที่เธอไม่รู้จักได้ง่ายมากเลยแต่คนที่รักทำอะไรผิดพลาดนิดหน่อยเนี่ยทำยังกับผิดโหต้องฆ่าให้ตายเลยใช่ไหมครับประหลาดไหม ถ้าพวกคุณเปลี่ยน mindset เปลี่ยนแนวคิดตั้งแต่ตอนนี้เพราะพวกคุณยังอายุน้อยมากชีวิตคุณจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ครับโลก มีความสุขความสุขหรือความทุกข์นั้นก็อยู่ที่ตัวเรา เราคิดแบบสุขเราก็สุขเราคิดแบบทุกข์ก็ ทุกข์แต่ส่วนใหญ่เราพยายามมองให้มันเป็นทุกข์ใช่ไหมครับ เราก็เกิดทุกข์ขึ้นเราอยู่ในพุทธศาสนา พุทธเจ้าสอนว่าวิธีการดับทุกข์ก็คือหาสาเหตุหรือปัญหาที่เกิดทุกข์แล้วรักนั้นไม่ใช่สาเหตุที่เกิดทุกข์ถ้าเธอรักถูกคนถูกที่ถูกเวลาด้วยความเข้าใจกันไว้ใจกันจะเกิดความทุกข์ไหม ไม่เกิด
การคุมกำเนิดของเด็กวัยรุ่นควรจะเป็นกึ่งถาวรก็คือ ง่ายและก็นานปัจจุบันแนะนำการฝัง
เช่น
1แท่งนะคะอยู่ได้3ปีถ้าฝัง 2แท่งก็5ปีปัจจุบันนี้วัยรุ่นบัตรทองทั้งหลายเนี่ยก็คือแนะนำให้ฝัง
โอ้ ครับ
คุมกำเนิด
ช่วงติวรักเต็มร้อย
ติวรักเต็มร้อยของเราในค่ำคืนนี้นะครับอยู่กับสูตินรีแพทย์คนเก่งคนสวยของเรานะครับแพทย์หญิงชัญวลี ศรีสุโขคุณหมอวิวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณภูมิค่ะสวัสดีค่ะคุณโน้ตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเริ่มที่คำถามแรกนะคะ ส่งมาจาก
ค่ะ
Facebook ของชูรักชูรสค่ะ
อืม
บอกว่าดิฉันอายุ 38 ปีนะคะ แล้วก็มีลูกสาว
อ๋อค่ะ
1 คน ตอนนี้ลูกอายุ 14 ปีค่ะ
โอ้ค่ะค่ะ
ครับ
ลูกสาวมีแฟนแล้วค่ะ พามาให้ที่บ้านรู้จักแล้วด้วย
เออ อืมอืมอืม
ด้วยสภาพครอบครัวของเราเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาดูแลลูกเท่าไหร่ สังคมรอบข้างก็ท้องก่อนวัยอันควรหมดเลยค่ะ
ครับ
เราก็เลยห่วงลูกสาวแล้วก็กลัวว่าเขาจะผิดพลาดนะคะ ก็เลยกุ้มใจค่ะไม่รู้จะทำยังไงดี
อืม
อืม
ควรจะพาเขาไปคุมกำเนิดดีไหมคะ
อืม
เพราะถ้าเขาท้องสภาพครอบครัวคงลำบากมากขึ้นค่ะเลยคิดว่าถ้าป้องกันไว้คงดีกว่าตามแก้
อืม
ดิฉันคิดถูกไหมคะคุณหมอ แล้วจะเลือกวิธีคุมกำเนิดให้ลูกสาวยังไงดีคะ
ปัจจุบันเรื่องของการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนี่เป็นปัญหาสังคมมากๆเลยนะคะแล้วเราเจอการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเนี่ยถึง
ครับ
10% และเมื่อตั้งครรภ์และกลายเป็นครรภ์เสี่ยง
อืม
ถามว่าเสี่ยงอะไร เสี่ยงต่อการแพทย์ก็คือโอกาสคลอดก่อนกำหนด โอกาสที่จะแท้งลูก โอกาสจะเสียเลือดเยอะ โอกาสที่จะคลอดไม่ปกติ เนื่องจากว่าตัวยังเล็กอยู่นะคะหมายถึงคุณแม่ยังเล็กนะคะ
ครับ
อันที่สองคือเป็นปัญหาของสังคม
ครับ
เวลาคลอดมาแล้วใครจะดู แล้วเขาจะต้องไปเรียนหนังสือไหม แล้วก็วัยรุ่นเนี่ยทะเลาะกันสามีภรรยามักจะ
เลิกล้างกันไป
อยู่ด้วยกันใช่ใช่พอท้องฝ่ายชายหายไปเลยก็มี
ครับ
ค่ะ
นะคะ ฉะนั้นก็เป็นเรื่องปัญหาทางสังคม ปัญหาเศรษฐกิจ ทีนี้มันมีสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็สำหรับคุณแม่ทั่วไปที่ลูกยังไม่มีแฟน
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องดูแลลูก การที่ไม่มีแฟนเป็นเรื่องที่ดีแต่ไม่ได้เป็นแบบนั้น
ครับ
100% นะคะ ถ้าลูกเราไม่มีแฟนก็ไม่ต้องไปยุยงว่ารีบหาแฟนเถอะนะลูก
ครับ
ก็อันนี้เป็นต้องบอกเขาว่าถึงเวลามันมาเอง
ค่ะ
ประเด็นที่สองถ้าเขามีแฟน พยายามอย่าเพิ่งให้มีเพศสัมพันธ์
ครับ
ค่ะ
ก็คืออยู่ในสายตาผู้ปกครอง แต่เรื่องนี้ยากแต่จริงๆ
ค่ะ
ถ้าอยู่ในสายตาผู้ปกครองไปไหนไปเป็นกลุ่ม งานที่เป็นเช่นงานลอยกระทงงานโรแมนติกทั้งหลายไม่ปล่อยไป2 ต่อ 2 แต่แบบที่3เราไม่ชัวร์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะลูกจะเสียตัวหรือไม่เสียตัวก็ป้องกันไม่ให้มีลูก
ครับ
การป้องกันไม่มีลูกก็คือการคุมกำเนิดซึ่งไม่ยาก
ครับ
และดีไม่ดีเรียกลูกมาคุยลูกอาจจะคุมแล้วก็ได้
ครับ
แต่การคุมของลูกเนี่ยคุมของเด็กๆชมรีเห็นเนี่ยก็คือการกินยาคุม
ครับ
ค่ะ
และกินไม่รู้เนื่องจากไม่ได้ไปพบแพทย์หรือว่าไม่ได้ถามใครบางคนกินไปเม็ดนึงถ้ามีเพศสัมพันธ์ก็หยุดกิน
อืม โอ
กินผิดกินถูก้
ใช่หรือบางคนมีจดหมายมาถามนะคะว่าขณะที่กินยาคุมนี่จะท้องไหม
ค่ะ
ครับ
อืม
และถ้ากินยาคุมปุ๊บกินกี่วันถึงจะคุมกำเนิดได้
ยังไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจสรุปว่าความรู้เรื่องคุมกำเนิดนั้น ให้ดีที่สุด พาไปคุยกับแพทย์พยาบาลการคุมกำเนิดของเด็กวัยรุ่นควรจะเป็นกึ่งถาวรก็คือ ง่ายและก็นานปัจจุบันแนะนำการฝัง
เช่น
1แท่งนะคะอยู่ได้3ปีถ้าฝัง2แท่งก็5ปี
โอ้
ค่ะ
ฉะนั้นเดี๋ยวปัจจุบันนี้วัยรุ่น บัตรทองทั้งหลายเนี่ยก็คือแนะนำให้ฝัง
ครับ
คุมกำเนิดโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย
อ๋อก็คือเป็นสิทธิฝังยาคุมได้ฟรีในวัยรุ่นช่วงอายุเท่าไหร่
อ๋อไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย
ใช่ค่ะช่วงก่อน18ปี
คะ ค่ะ
อืม
นะคะอันนี้แต่อาจจะไม่ได้ทุกโรงพยาบาลนะคะต้องไปคุยกับที่โรงพยาบาลอีกที
ครับ
ฉะนั้นการฝังเป็นระยะยาวแล้วไม่มีผลต่อวัยรุ่นแต่ถ้าวัยรุ่นบางคนบอกว่าโอ้เป็นสิวด้วยอยากให้ประจำเดือนมาคือฝังเนี่ยประจำเดือนจะไม่มานะคะหรือมากระปิดกระปลอยมาไม่ตรงรอบถ้าวัยรุ่นบอกว่าจะรักษาสิวด้วยหรือว่าอยากจะให้ประจำเดือนมาตรงรอบหรือบางคนไม่แน่ใจ
ครับ ครับ
ค่ะ
แม่มากระซิบว่าเอ๊ะคุณหมอหนูไม่แน่ใจว่าลูกมีเพศสัมพันธ์หรือยังถามลูกลูกปฏิเสธแต่หนูกลัวท้องจังเลยพอดีประจำเดือนเขาไม่มาไม่โปร่งตรงรอบขอปรับฮอร์โมนเราก็ใช้ยาคุมปรับฮอร์โมนไป
ครับ
ค่ะ
อืม
นะคะก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ตรงนี้แต่ก็บอกเขานี่คือยาคุมไม่ปรับฮอร์โมนนะคะ
ครับ
ค่ะ
สรุปว่าเมื่อไหร่ที่ลูกมีแนวโน้มจะมีเพศสัมพันธ์อันนี้ควรจะคุมกำเนิด
ครับ
แต่ถ้าลูกมีเพศสัมพันธ์ไปแล้วพลาดไปแล้ว
อืม
ท้องไปแล้วต้องคิดแล้วค่ะ
อืม
ว่าถ้าลูกท้องจะทำยังไงนะคะทางออกของการท้องเป็นยังไงนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยพรบเรื่องวัยรุ่นออกมาแล้วท้องก็สามารถเรียนจนจบนะคะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ต้องหาทางออกและผู้ใหญ่เรามีประสบการณ์มากกว่าเคยมีคุณแม่พาลูกมาปรึกษาที่ท้องเนี่ยเราก็บอกคุณมีประสบการณ์คุณคิดว่าทางออกควรจะเป็นยังไง
ค่ะ
อยากให้คุณหมออาจจะช่วย คุยกับคุณแม่คุณพ่อที่ดูรายการอยู่หน่อยกันแล้วกันครับว่า
ค่ะ
เนี่ยมันมาถึงยุคสมัยนี้แล้วเราอาจจะต้องเปลี่ยนแนวความคิดของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วก็หันมา กันเอาไว้ก่อนที่จะแก้ก่อนที่มันจะเสียไปคุณต้องเปลี่ยนแนวความคิดหรือยังครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องเซ็กไม่เข้าใครออกใครนะคะแล้วก็เด็กเนี่ยมีความต้องการทางเพศได้
ค่ะ
ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ถ้าไม่ได้โดยที่เห็นท้องในส่วนใหญ่ก็คืออยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายซึ่งไม่ทันสมัยและตามเทคโนโลยีไม่ทันนะคะฉะนั้นพ่อแม่ต้องสังเกตลูกนะคะและพ่อแม่ที่ใกล้ชิดลูกทุกคนเนี่ยจะสังเกตว่าสามารถป้องกันไว้ก่อนแก้ทั้งนั้นเลยก็คือ
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
พาลูกมาคุมกำเนิดนะคะหรือว่าเมื่อไหร่ที่ลูกท้องก็สามารถรู้ได้เร็ว
ครับ
ค่ะ
บางคนรู้เมื่อลูกจะคลอดแล้วก็มีหรือคลอดไปแล้วพาลูกไปโรงพยาบาลปวดท้องคลอด
อืม
อ้อ
อืม
อ่ะ
ลูกตัวใหญ่
คลอดออกมา
โอ
ไม่รู้ว่าท้องอยู่
ไม่รู้ว่าลูกท้องสรุปว่า
้ ค่ะ
พ่อแม่สมัยนี้ต้องทันยุคสมัยและเราต้องรู้จักลูกของเรานะคะว่าลูกของเราเป็นยังไงใช่ค่ะคือเราไม่ได้สนับสนุนให้มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรแต่เมื่อมีแล้วก็ไม่สนับสนุนให้ท้องก่อนวัยอันควรแต่เมื่อท้องแล้วก็ต้องหาวิธีหาทางออกให้เขานะคะ
ครับ ครับ
มาถึงคำถามที่2นะคะเป็นคำถามที่ส่งมาทางอีเมลค่ะ
ค่ะค่ะ
ถามมาว่าดิฉันเพิ่งทำงานได้ครบ1ปีแล้วก็ปีนี้เขามีตรวจสุขภาพเลยรู้สึกตื่นเต้นค่ะคุณหมอ
อืม
พี่ที่ออฟฟิศแนะนำให้ตรวจหลายๆอย่างเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศของผู้หญิง
ค่ะ
หนูควรตรวจอะไรบ้างคะอีกอย่างหนูเพิ่งอายุ23ปีเองนะคะจำเป็นต้องตรวจไหมจะเสี่ยงมีโรคภัยอะไรหรือเปล่า
อายุ 23 ปี ถามว่าตรวจสุขภาพทั่วไปอะไรบ้าง 1 วัดความดันโลหิต
ครับ
ค่ะ
นะคะอันที่2ก็คือเจาะดูความเข้มข้นของเลือดว่าเลือดจางไหม
ครับ
ค่ะ
อันที่3กรณีที่คุณมีความเสี่ยงอ้วน
ครับ
ค่ะ
นะคะอาจจะเช็คเบาหวานไขมันความเสี่ยงอ้วนหรือเป็นความดันโลหิตสูงนะคะอันนี้จะเช็คเบาหวานและไขมันกรณีที่ไม่มีความเสี่ยงอายุ 23 บางทียังไม่ตรวจนะคะอันที่4ก็คือการตรวจภายในแนะนำผู้หญิงทุกคนแม้ยังไม่มีเพศสัมพันธ์นะคะให้ตรวจภายในเมื่ออายุ
ครับ
21 ปีขึ้นไป
ครับ
อืม
ตรวจภายในตรวจอะไรบ้างการตรวจภายในนี้ก็เป็นสิ่งที่องค์การอนามัยโลกบอกว่าเป็นการตรวจที่คุ้มค่าที่สุดใช้เวลาน้อยที่สุดราคาค่าใช้จ่ายถูกที่สุดเมื่อเทียบกับผลประโยชน์ที่ได้รับ
อ๋อเหรอ
ตรวจภายในคุณผู้หญิงโมไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยตรวจได้ไหมตรวจได้ค่ะตรวจภายในเนี่ยคุณตรวจทุกปีและตรวจเมื่อมีการผิดปกติ
ค่ะ อืม
เช่นตกขาวตกเลือดมีเลือดออกผิดปกตินะคะปวดท้องไม่ทราบสาเหตุปวดประจำเดือนตรวจได้เลยและถ้าสบายดีก็ตรวจทุกปีก็ไม่มี
ค่ะ
ครับ
ข้อเสีย
อืม
อืม
เนื่องจากการตรวจภายในไม่ช้ำไม่ชอกไม่เจ็บไม่ปวด
ค่ะ
ครับ
และใช้เวลาไม่นานไม่ถึง5นาทีค่ะ
อืม
ค่ะ
และตรวจภายในทราบอะไรมั่งทราบไม่ต่ำกว่า10โรคถ้าคุณ
อืม
โอ้
เป็นนะคะตั้งแต่ช่องคลอดอักเสบ
ค่ะ อืม
ฝีหรือต่อมน้ำบาทูลินอุดตันเป็นหนองในยังรู้เลย
ครับ
อืม
ปัสสาวะรูปัสสาวะอักเสบนะคะปากมดลูกอักเสบมดลูกโตมดลูกบวมกระเพาะปัสสาวะอักเสบบางคนคลำ
ค่ะ
เจอซีสรังไข่มะเร็งรังไข่ถุงน้ำรังไข่อะไรประเภทนี้แล้วก็เจอลำไส้ท้องผูกยังรู้เลยค่ะ
ครับ
โอ้
ดังนั้นการตรวจภายในเรียกว่า
ได้ประโยชน์มาก
คุ้มค่านะคะได้ประโยชน์แล้วก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตรวจเถอะคุณหมอบอกแล้วนะคะตรวจแล้วมีประโยชน์มากๆเลยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องชมนะครับว่าวัยนี้นะครับใส่ใจนะ
ใช่
ค่ะ
ในการตรวจสุขภาพทีก็ตื่นเต้นนะครับแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
มีคำถามเยอะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเราเป็นเจ้าของสุขภาพเรื่องง่ายๆของสุขภาพของเราก็คือการกินอาหาร
ดีค่ะ ค่ะ
ครับ
ครบหมู่ผักผลไม้นะ5ส่วนออกกำลังกายพักผ่อนดูแลน้ำหนักค่ะ
อืม ค่ะ
ครับสุขภาพของเรานะครับ
อย่าให้มากเกินไปน้อยเกินไปค่ะ
ครับ คำถามสุดท้ายจากทางอีเมลครับคุณหมอครับสวัสดีครับคืออยากจะถามว่าผู้ชายเนี่ยสามารถเป็นมะเร็งเต้านมได้หรือไม่
อืม
คือว่าผมเนี่ยค่อนข้างท้วมแล้วก็เต้านมใหญ่ด้วยครับ
อ๋อ
ผมจะรู้ได้ไงว่าเรามีโอกาสเป็นหรือว่าเสี่ยงหรือเปล่าขอบคุณครับ
ก็คือมะเร็งเต้านม100คนเนี่ยจะมีผู้ชาย1คน
อ๋อ
นั่นก็คือผู้ชายมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านม 1% ผู้ชายอย่างไร
ค่ะ
หน้าตาอย่างไรจะเป็นมะเร็งเต้านมก็คือต้องมีฮอร์โมนเพศหญิงสูง
ครับ
และมีฮอร์โมนเพศชายต่ำ
อืม อ๋อ
ฉะนั้นผู้ชายที่จะเป็นแบบนี้หนึ่งเป็นพันธุกรรม
ค่ะ
ครับ
นะคะที่บ้านมีคนเป็นมะเร็งเต้านมคือยิ่งถ้าพ่อเป็นนี่แรงมาก
อ้อเหรอครับ
เรามีโอกาสเป็นถ้าพ่อเป็นมะเร็งเต้านมลูกสาวทุกคนก็มีโอกาสเป็น
โอ้ ค่ะ
อืม
สูงมาก
อ๋อ
ฉะนั้นก็ดูพ่อเป็นไหมนะคะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือ เป็นคนอ้วน
อืม
ครับ
เวลาเป็นคนอ้วนเนี่ยฮอร์โมนจะเยอะนะคะฮอร์โมนเยอะตรงนี้เนี่ยจะมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมได้
ค่ะ
คือฮอร์โมนเพศหญิงด้วยนะคะเพราะไขมันสามารถเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเพศหญิงได้ส่วนหนึ่งอันที่3ก็คือกินยา ลดฮอร์โมนเพศชายอาจจะเป็นหนุ่มก็ได้เช่นกินยาแก้ผมร่วง
ยาก โอ้กินมาเยอะเลย
ค่ะ
แก้ยาหัวล้านพวกนี้จะไปลดฮอร์โมนเพศชายลง
สาวประเภทสองทั้งหลายน้องๆที่ทาน
ใช่ก็จะโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมอีกข้อหนึ่งก็คือไม่ออกกำลังกาย
อืมอืมอืม
ค่ะ
อืม
การออกกำลังกายโดยเฉพาะการจ็อกกิ้งเนี่ยงานวิจัยพบว่าลดมะเร็งเต้านมทั้งผู้หญิงผู้ชายจริงๆแล้วก็คือลดความอ้วนนั่นแหละ
ครับ ครับ
คือจริงๆไม่ต้องจ็อกกิ้งทุกการออกกำลังกายจะทำให้ลดน้ำหนักตัวไขมันสร้างฮอร์โมนเพศหญิงได้ก็จะลดลง
อืม
อืม
โอกาสเป็นมะเร็งเต้านมจะน้อยแต่ไม่ใช่แปลว่าคนนมโตทุกคนเป็นมะเร็งเต้านมต้องไปคลำดูว่ามีก้อนไหม
ค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าเนื้อนมเยอะ แต่ไม่ใช่ก้อนก็ไม่ใช่มะเร็งเต้านมอันนี้ก็สรุปว่าถ้านมโตสงสัยอย่าคิดว่ามันปกตินะคะไปพบแพทย์คลำดูว่ามันเป็นมะเร็งเต้านมหรือว่าเป็นนมโตเพราะเป็นไขมันหรือเป็นกล้ามเนื้อ
อืม ครับ เคลียร์กันหมดแล้วนะครับ3คำถามของเราวันนี้แน่นๆเลยกับ แพทย์หญิงคนเก่งคนสวยของเรานะครับคุณหมอชัญวลี ศรีสุโขคุณหมอวิวครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ใครยังมีคำถามอะไรนะคะเรื่องที่อยากรู้ส่งมาได้เลยทุกช่องทางของชูรักชูรสค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้าที่เดิมเวลาเดิมเลยทุกคืนวันพฤหัสบดีทางช่อง 3 และก็ช่อง 33 ครับ
คืนนี้ลาไปแล้วนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
สิ่งที่จะทำในทุกๆเช้าคือตื่นมาปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เห็นที่เป็นกำลังใจเลยคือลูกและอีกอย่างหนึ่งคือพยายามทำตัวให้สดชื่นสดใสตลอดเวลาเราคิดว่าการที่เราได้ตื่นเช้ากว่าคนอื่นเนี่ยเราได้เปรียบแปลว่าเราจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างมากกว่าคนอื่นแพทอยากทำให้ทุกๆวันเนี่ยเป็นวันที่มีค่าอยากทำอะไรหลายๆอย่างในทุกๆวันไม่อยากจะปล่อยให้เวลามันผ่านเลยไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่เราอยากทำอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งทุกสิ่งที่เราทำเราทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความรักเนี่ยมันจะออกมาดีมากๆอยู่แล้วค่ะ
รักคืออะไร